ด้วยความเชื่อว่าสมุนไพรไทยมีคุณค่าต่อการป้องกันและรักษาโรคต่างๆได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ จัดตั้งหน่วยวิจัยสมุนไพรขึ้น เพื่อค้นคว้าวิจัยสู่ความเป็นเลิศด้านยาสมุนไพรในภาคใต้ นับจากวันนั้นถึงวันนี้กว่า 10 ปี ที่หน่วยวิจัยสมุนไพรได้เติบโตก้าวสู่การเป็นศูนย์วิจัยความเป็นเลิศยาสมุนไพรและเทคโนโลยีชีวภาพทางเภสัชกรรม ที่มุ่งบูรณาการความรู้ความสามารถของเหล่านักวิจัยจากหลากหลายสาขาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจการวิจัยสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเรา ทั้งการสร้างงานวิจัยด้านการพัฒนายาสมุนไพรโดยใช้ความรู้ทางด้านเภสัชกรรมเทคโนโลยีชีวภาพและนาโนเทคโนโลยีเพื่อการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งในการทำวิจัยให้กับการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา ส่งเสริมการผลิตนักวิจัยรุ่นใหม่ และเชื่อมโยงความร่วมมือในการทำงานร่วมกับเครือข่ายวิจัย ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ สอดคล้องต่อบทบาทของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มุ่งศึกษาและเผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ รองรับการพัฒนาก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อนวัตกรรมและสังคม ติดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำ1 ใน 5 ของอาเซียน ด้วยความเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมอันทันสมัย นักวิจัยของเราจึงมุ่งแสวงหาแนวคิดและแนวทางใหม่ๆ ในการพัฒนาโจทย์วิจัยเพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จ โดยใช้ความเชี่ยวชาญที่ตนเองมีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Phytochemistry Pharmacology and Pharmacokinetics Formulation and Drug Delivery Biotechnology Medicinal Chemistry ประสานความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนกลายเป็นทีมวิจัยที่มีความแข็งแกร่ง นอกจากนั้นยังได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆภายในคณะทั้งภาควิชาเภสัชเวชและเภสัชพฤกษศาสตร์ภาควิชาเทคโนโลยีเภสัชกรรมภาควิชาเภสัชกรรมคลินิก สถานวิจัยความเป็นเลิศระบบนำส่งยาศูนย์สมุนไพรทักษิณ ทั้งนี้ยังมีความร่วมมือกับหน่วยวิจัยทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยอาทิสถานวิจัยความเป็นเลิศผลิตภัณฑ์ธรรมชาติคณะวิทยาศาสตร์วิทยาการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและอาหารสุขภาพและต่อยอดไปสู่สถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงบริษัทเอกชนด้านการผลิตยา จากความร่วมมือของกลุ่มนักวิจัยประสานความเชี่ยวชาญและองค์ความรู้ในรูปแบบสหวิทยาการนำมาซึ่งผลงานคุณภาพที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ จากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนางานวิจัยสมุนไพรไทยอันทรงคุณค่าต่อการเยียวยาและป้องกันการเจ็บป่วยเป็นหลักฐานของการสร้างคุณูปการต่อแวดวงการศึกษาด้านเภสัชศาสตร์เป็นแหล่งข้อมูลและอ้างอิงสำหรับการศึกษาเรียนรู้ของนักศึกษาทั้งในระดับปริญญาตรีโทและเอกนอกจากนั้นสิทธิบัตรที่เกิดขึ้นจากการค้นคว้าวิจัย และความรู้ที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ยังได้นำไปถ่ายทอดสู่ชาวบ้านในชุมชนที่จะเป็นหนทางช่วยเหลือให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ด้วยเชื่อมั่นในสมบัติอันล้ำค่าที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ไว้ให้เชื่อถือในภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษไทยได้ถ่ายทอดสู่ลูกหลานเชื่อมั่นในการประสานความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทุกหน่วยงานภาคีและทีมวิจัยพร้อมทั้งตระหนักถึงพระราชปณิธานแห่งองค์สมเด็จพระราชบิดากรมหลวงสงขลานครินทร์ใช้เป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนางานวิจัยเพื่อรับใช้สังคมและประเทศชาติต่อไป